สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดู รถตักผักตบชวานะครับ อาจจะเป็นคลิปคร่าวๆสั้นๆนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้ตักนะครับ เขาใช้การดันออกก่อนนะครับ ดันมาให้แมคโคร ดันมาให้แมคโครนะครับ แมคโครจะตักขึ้นมาฝังนะครับ จะได้เร็วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น รถของ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูเขาซิ่งหน่อยครับเดี๋ยวดูเขาซิ่งหน่อยโอ้ซิ่งแล้วครับ ครับ ก็เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ปั่น เหมือนอะไรนะเหมือนตัวเดินรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถแมคโครนะครับ เหมือนกัน นี่ครับบิดตัวครับบิดตัวบิดตัวปึ๊บ เอาบิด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  เหมือนแมคโครนะครับ ปั่นหน้าปั่นหลัง ก็จะเป็นการบิดตัวได้ ครับแล้วก็ ดันมาให้แมคโครตัก การเบรกของเขาคือการถอยหลังนะครับ ใช้แรงเฉื่อยหรือว่าแรงถอยหลังต้านนะครับ นั่นก็คือเป็นการถอยหลังของเขานะครับนั่นคือการเบรกของเขานะครับ โอ้ อากาศค่อนข้างร้อนจัดเลยครับ นี่เดือนพฤศจิกายนนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่เห็นหนาวเลยครับมีแต่ร้อน อ้าวดันมาลูกพี่ดันมาเลย ครับ นี่ครับตัวนี้คือเขาผูกไม้ไว้นะครับผูกไม้เอาไว้ดันนะครับ เอาครับ บิดตัวครับบิดตัว นะครับ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นโป๊ะนะครับ เป็นท้องเรือหรือว่าโป๊ะนะครับ ก็แสดงว่ามีหลายคันนะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันเบอร์ 6 นะครับ การโยธาและผังเมือง 6 นะครับ น่าจะคันเบอร์ 6 นะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตักนะครับ ทีนี้หรือเปล่านะ โอ้ นี่ครับ สปีดครับ โอ้โห ซิ่งครับ ซิ่ง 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 อ๋อ น่าจะดันช่วยอีกอยู่ หรือเปล่า หรือจะไปตักแล้ว น่าจะไปตักแล้วครับ โอ้ เขาน่าจะจอดพักแล้วครับ น่าจะจอดพัก โอ้ โอ้ นี่ก็คือเขาปักสมอนะครับ ปักสมอไม่ให้มันไหลนะครับ โอเคครับผู้ชมครับ คลิปสั้นๆ คร่าวๆ นะครับ เสียดายที่ไม่ได้เห็นตอนที่เขาตักนะ นี่เขามีที่ตัดเหมือนรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ เจอกันใหม่แล้วกันครับ มาแล้วครับ